โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Streamer Life Simulator กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับเพราะว่าตัวเกมมันเริ่มจะตันแล้วอ่ะ น่าจะไม่มีอะไรต่อแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้สั่งอาหารมาแล้วเรียบร้อยผมซื้อหมามาใหม่ตัวหนึ่งนะครับช่างตั้งชื่อว่าเจ้าทีนะครับผม เดี๋ยวเอาอาหารให้ก่อน เจ้าทีกินอาหารซะ นี่ผมจะไม่ปล่อยให้หมาตัวนี้แบบว่าอดอาหารแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวที่แล้วแล้วเนี่ย อดอาหารจนตายนะครับผมแล้วก็ติดบั๊กรถด้วยนะน่าเสียดายมากนะกับเจ้าเจนะ โอเคซื้ออาหารมาแล้วทุกคนโอเคกิน แล้วก็อันนี้เก็บไว้กินตอนหิวนะครับอาหารหมานี่ก็ ซื้อมาที 4-5 กระป๋องเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้ทำอะไรละนอกจากจะไป ซื้อรถใหม่นะครับผมมีรถ ผมมีเงินอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับผม นี่จะให้ดูว่ามีตังค์เท่าไหร่มีอยู่ 90,000 กว่านะครับผมเอาใส่กระเป๋าตังค์ไปเลย 90,000 กว่าผมว่าน่าจะซื้อรถใหม่ได้คันหนึ่งอะน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วทุกคน ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อละนะฮะไปเดี๋ยวเราเข้าเมืองกันดีกว่าทุกคนครับ ถอยหลังถอยหลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยหมาวิ่งตามว่ะ <laughs> หมาวิ่งตามทำไงดี เราไม่เอาหมาไปด้วยหรอกเพราะว่า เราจะไปซื้อปอร์เช่นะครับผม ถ้าเอาหมาไปด้วยนี่ผมคิดว่าน่าจะ หมาน่าจะไม่รอดนะ น่าจะบั๊กอีกเหมือนเคยนะครับผม เฮ้ยมาผิดทาง เราต้องมาทางนี้ โอ้โหรถ drift รถ drift รถ drift นี่ drift โชว์ drift โชว์ ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าเมืองกันนะครับไปซื้อรถดีกว่านะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่า ปอร์เช่มันจะขับดีขนาดไหนเนี่ย ยูฮูโอ้ my god <laughs> ขอโทษครับลูกพี่ ขอโทษครับขอโทษครับ ผมมาแรงไปนิดนึง โอ้โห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 รถ drift รถ drift drift โชว์กันซะด้วยนะครับผม ไปไปยาวไป เดี๋ยวเราจะไปกันที่ dealer นะครับผม อยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย ไม่ใช่ dealer ดิต้องไปกันที่ car dealer car dealer อยู่นี่ ฝั่งนี้นะครับผม โอ้โหแล้วรถในเมืองนี่แบบ ขับอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหเดี๋ยวพี่มาแบบนี้ผมหลบไม่ทัน โอเคครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าปอร์เช่ที่เราจะมาซื้อเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับผม <laughs> อันนี้คือวิธีการจอดรถนะครับ <laughs> เป็นไงจอดรถยังไงให้คนตาย <laughs> ตาค้างด้วย โอ้สุดยอดนี่เราจะมาซื้อคันนี้ทุกคนดูซิราคาเท่าไหร่ 32,000 อันนี้ 19,000 นี่ 21,000 เนี่ย ซื้อคันนี้ดีกว่า กด F เพื่อซื้อนะครับผม แล้วก็เข้าไปในรถเลย ไหนดูซิปอร์เช่จะขับดีขนาดไหนกันเชียวนะ โอ้ฟังเสียงอย่างกับเครื่องบิน ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน คือเกมนี้ไม่ได้รวยอะไรเลยนะรวยเพราะขายบิตคอยน์ <laughs> รวยเพราะขุดบิตคอยน์นะไม่ได้รวยเพราะการ stream นะ อุ้ย สมรรถนะของรถดีดีมากทุกคน ดูผมไป นี่ชนแม่มเลย <laughs> หมั่นไส้ อยากชนมานานแล้ว เดี๋ยวก่อนบ้านเราอยู่ไหน เราต้อง mark บ้านก่อนดิ นู่นบ้านเราอยู่นู่น มาดูเขาว่าปอร์เช่จะวิ่งได้เร็วขนาดไหนนะครับผม ไปแล้วครับจังหวะนี้200ไปแล้วทุกคน อู้แรงจัดแรงจัด อู้ชนตำรวจชนตำรวจรถคว่ำโอ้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  เกือบไม่รอด โอ้แรงจัดแรงจัด ไปครับยิงยาวไป น้ำมันนี่มีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไปครับไปครับ กลับบ้านกลับบ้าน เสียงเครื่องแบบ ไม่สมกับเป็นรถไอ้นี้เลยว่ะ ไม่สมกับเป็นรถปอร์เช่เลยว่ะมันเสียงมันยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ยหมาโอ้ <laughs> เดี๋ยวไอ้ทีมันวิ่งตามเราว่ะทุกคน เห็นอย่างนี้ทีมันวิ่งตามเรานะครับ วิ่งตามเราออกมาข้างนอกเลยนะ แล้วชนหมาเมื่อกี้รถกระเด็น <laughs> รถกระเด็นเฉย นี่มีคนจะเข้าบ้านทุกคน มีคนจะเข้าบ้านชนแม่งเลย เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม ตายเลย <laughs> ตายคานั่นเลยทุกคน ตายคาบ้านเลยครับ ไหนดูที่มันเข้ามาทำอะไรกันวะ เอ้าในบ้านมีคนเข้ามาด้วย เอ้าชิบหายแล้ว โจรเข้าบ้าน เฮ้ย นี่บ้านกูเฮ้ย เข้ามาเฉยเลยทีจัดการดิ เป็นหมาภาษาอะไรไม่จัดการคนเข้าบ้านเลยเห็นเปล่าไปสั่งหมาให้ไปนอนนะครับผมไปนอนซะไปนอนซะ มาเดี๋ยวเรามา stream เกมกันดีกว่าทุกคนนะครับ เขาบอกว่าให้เรา take a shower ว่ะ ไปอาบน้ำก่อนก็ได้ วันนี้น่าจะเป็นการ stream ครั้งสุดท้ายนะครับผม ก็คงไม่รู้จะเล่นอะไรต่อละก็น่าจะไปเล่นเกมอื่นแล้วนะครับผม ว่ามันเริ่มตันแล้วอะทุกคน ตันจนไม่รู้ว่าจะตันยังไงแล้วอะทุกคนนะครับ มันแลดูน่าเบื่อแล้วอะทุกคนนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายใช่ไหม อ่ะผมจะไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวกินข้าวก่อน คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไป stream กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเปิด stream ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เล่น Counter Strike นี่แหละทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับคือมันตันมากจริงๆเกมเนี้ย ตันแบบตันๆนะครับผมมาดูที่ว่าคนดูเราจะมีเยอะขนาดไหนนะครับไป start rank เลยเดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมอีกเกมหนึ่งอ่ะที่มีชื่อว่าอะไรนะ Internet Cafe อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งมันเป็นเกมเจ้าของเดียวกันไว้กับเกมนี้เลยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกมนั้นจะสนุกเหมือนเกมนี้หรือเปล่านะครับแต่เกมนี้มันเริ่มตันแล้วทุกคนคือตันแบบตันจริงๆอ่ะไม่รู้จะเล่นอะไรต่อแล้วนะครับผม เราเล่นเป็นโจร เราซื้อเกาะก่อน เอาซื้อไม่ได้มีตัง800ไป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  ไปเพื่อน เราจะต้องยิงมันให้ตายวันนี้ โจรต้องชนะคนดูก็ยังไม่ถึงกับเยอะนะทุกคน ก็ยัง200กว่าอยู่ดี ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ยิงหัวยิงหัว ยิงหัวเอ้า อะไรวะ คืออะไรเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจตั้งแต่เล่นมานี่คือแบบ ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่เว้ยทุกคนคือเราหลบนะ เรายิงมันแล้วเราก็หลบแต่เราตายเฉยอะ คืออะไรอะ อันนี้แม่งไม่ make sense ละทุกคน ไม่ make sense จริงๆนะเกมนี้ <laughs> เอาดูเอา ตำรวจกับโจรใครจะชนะครับตอนนี้โจรตายจะหมดอยู่แล้วเหลือตัวเดียวเรียบร้อย ซื้อปืนอะไรดี ปืนนี้แล้วกัน มา พร้อมลุยพร้อมลุย ตายซะไอ้ ตำรวจ ตายนี่ ใครยิงตายก็ไม่รู้เพื่อนเรายิงตายเว้ย เพื่อนเรามันแม่นกว่าเราได้ยังไง เนี่ยอะไรวะมันยิงกูนัดเดียวตายอีกแล้ว อะไรอ่ะ คืออะไร โอ้โหเข้าหัวเลย <laughs> ตายง่ายเกิน ตาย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  ไม่เฟี้ยวฟาวเลย คือไม่ผมไม่ได้เล่นกากนะทุกคนคือแบบ โจทย์มันไอ AI มันเก่งเกิน <laughs> โอเคชนะ ชนะไปชนะไป เอาปืนอะไรไปดีมีอยู่1,800ซื้อเกาะกับปืนอันนี้แล้วกัน นี่ ปืน Desert Eagle นะครับผมเป็นปืนพกที่แรงโคตรๆนะครับ บอกเลยว่านัดเดียวเข้าหัวนี่ตายนะครับผม มาแล้ว ตาย เนี่ยอีกแล้ว เนี่ยยิงมันก่อนไม่เป็นไรเว้ยแต่มันหันมายิงเรานัดเดียวตายอ่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้โห อะไรวะ งงใจงงใจ แล้วตำรวจกับโจรใครจะชนะครับวันนี้ ดูมันยิงกันนัดเดียวตายเลยเว้ยแสดงว่าผมขึ้นมาแรงสูงแล้วทุกคน
Victory.
โอ้ victory
Fight.
victory เฉยเลย มีตังค์ 1,500 ซื้อปืนอะไรไม่ได้ <laughs> ซื้อได้แต่เนี้ย ปืนพกธรรมดาเนี่ย เอ้ยนี่อย่างงี้ผมจะ ชนะไหมเนี่ยวันนี้ เอ้ยเอ้ย ดูสิ เนี่ยนัดเดียวตายเลยโอ้โห <laughs> มันหันมายิงนัดเดียวจริงๆเมื่อกี้ หันมาปุ๊บยิงปงตายเฉย <laughs> โอ้โห ยอมใจเลยว่า ยอมโอ้อีกตาหนึ่งครับผมอีกตาหนึ่ง มีตังค์1,000ซื้อปืนนี้แล้วกัน วันนี้จะยิงใครตายเปล่าวะเนี่ย <laughs> งงใจมากอะวันนี้ คือวันนี้มันเป็นวันอะไรวะคนดู300กว่าเองคนดูน้อยมากนะครับผม เฮ้ย ยิงมันยิงมัน โอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไงเอ้า อีกแล้ว <laughs> อันนี้ยอมรับว่าพลาดเองนะครับผม โอ้ดูฮะ เดี๋ยวตำรวจอีก2ตัว โจรว่าไงโจรวิ่งมายิง ยิงยิงโจรตายครับผมตอนนี้ตำรวจเหลือ2ตัวนะฮะ โจรน่าจะเหลืออีกตัวเดียวนะครับผม2-1มาดูซิว่าใครจะชนะ2-1ครับ โจรว่าไงเข้าไหม เข้าหรือรอตำรวจ ตำรวจออกมาเปล่าตำรวจวิ่งออกมาครับเจอโจรจังหวะนี้ตาย ตาย ตายเอาไม่ตาย ไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวคืออะไร โอเค victory ครับ ก็ยังชนะครับผม โอ้โหแล้วก็ลง stream ไปที่เรียบร้อยเนี่ยเอาปิดเกมปิดเกม และนี่ก็เป็นวันที่ stream วันสุดท้ายของผมเลยครับผม ดูขุดบิตคอยน์50เครื่องอ่ะสุดยอดเลยนะ ถ้าเล่นต่อก็คงแบบว่า up skill ก็คงแบบว่ามีคนดูเพิ่มขึ้นนะทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการซื้อโฆษณาไปแล้วเป็นโฆษณาป้ายไอ้พวกเนี้ย ซึ่งผมซื้อไปค่อนข้างเยอะนะครับผมซื้อไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่คนดูก็ยังน้อยอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน ทำการปิดคอมเลยแล้วก็ให้อาหารหมานะครับเดี๋ยวเราจะจากลากันแล้วทุกคนนะ เราจะไม่เล่นแล้วเกมนี้นะครับผม ให้อาหารไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามและรับชมกันนะสำหรับเกมนี้ก็คงเล่นให้ดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าไม่รู้จะเล่นอะไรต่อแล้วเริ่มตันแล้วทุกคนก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามและรับชมกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่เกมหน้านะครับผมดูซิว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะคอยดูแล้วกันนะครับผมรอติดตามนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม ไอ้แมวเหมียว อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยโอ้น่ารักจังเลยเหมือนแมวที่ตายไปเลยทุกคน ผมมีแมวอยู่ตัวหนึ่งนะชื่อว่าเจ้าลาย เจ้าลายโดนหมากัดตายไปแล้วนะครับ เสียดายมากเลยรักษาหมดไปครึ่งแสน แต่ว่าไม่รอดนะครับผม ตอนนี้ก็ยังคิดถึงอยู่นะ เหมือนเลยเหมือนแมวเจ้าลายที่ผมเคยเลี้ยงเลยนะครับ ไปหนูไปวิ่งเล่นอย่าออกถนนนะลูกนะ เดี๋ยวรถเหยียบเอา ไปเจ้าที ไปนอนได้ละ เป็นหมาต้องนอนกลางวันนี่หลับแล้วทุกคน เอาหลับแป๊บเดียวมันตื่นแล้ววะ <laughs> สุดยอดจริงๆอ่ะโอเคไปละไปละบ๊ายบายครับ